วันนี้ไปตลาดนัดมา ได้ของมาฝากน้องโชคด้วย เราไปตามหาน้องโชคกัน โชค น้องโชค มีของมาฝาก มีปลอกคอมาฝากด้วยแหละ จ๊ะเอ๋น้องโชคอยู่ไหนนะ น้องโชคอยู่ไหนนะ มีของมาฝากน้องโชคด้วย เอาไหม เอาไหม อู้อยากได้อยากได้อยากได้ เฮ้ยน้องโชค ไปแล้วที่นี่ได้ของปอกคอแล้ววิ่งเลยที่นี่ โชค มาก่อน มายังขั้นได้ใส่ให้ดีเลยเนี่ย เดี๋ยวใส่ก่อนใส่ก่อน แบบหนึ่งนะใส่ก่อนนะแป๊บเดียว โอ้มันมันแน่นเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่ก่อน อ่าเสร็จแล้วครับ ผมหล่อไหมครับ ไปที่นี่ได้ปอกคอแล้ว อู้หล่อเลยครับ เป็นบ่าวแล้วกำลังจะเป็นบ่าวแล้วหล่อเลยครับ